ความยาว20ประมาณ30กว่า สานหวนไม่ได้ <laughs> ทำกระติบได้20 30กว่า <laughs> ทำได้ ทำกระติบ ของข้าว คนไหนเขาทำ แต่สานหัวสานไม่ได้20มี40 40โอกาสจะทำหัวเล็กได้ <laughs> ส่วนมาก ที่โคนต้นมันสั้นครับ <laughs> มันจะยาวที่ปลายครับ โดยมาก มันจะยาวที่ปลาย ที่โคนต้นส่วนมาก ไม่เอาครับ ส่วนมากจะไม่เอา ลำขนาดนี้ใช้ไม่ได้ครับยังใช้ไม่ได้มันอ่อน มันอ่อน ถ้าขนาดนั้น โอกาสใช้ได้มีอยู่ครับ โดยมาก แก่เกินไปก็ไม่ดีครับอ่อนเกินไปก็ไม่ดี เอาพอดีพอดี ขนาดนี้ก็ทำได้อยู่ครับ <laughs> ถึงว่าจะแก่ก็ทำได้ไม่ผิด แต่ทำยาก แต่ ลำแก่จะยากกว่า ลำพอดี อ่อนก็ไม่ดี มันเหี่ยว แก่มาก ก็ดีอยู่ มันเป็นสีแดง แต่ทำยากหน่อย ขนาดนี้พอดีแล้วนี่ ขนาดนี้ กาบมันออกมันพอดีแล้ว ใช้ได้ กาบมันออกมันใช้ได้อยู่ครับ ลำขนาดนี้พอดีครับ ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไป มันจะทำง่าย มันติดกาบ ถ้ามันติดกาบยังไม่เอาครับ ถ้ามันติดกาบ จะเอาอันมันไม่ติดกาบ ลำขนาดนี้ ส่วนมากแม่บ้าน <laughs> มาจะชอบลำขนาดนี้ครับ เป็นหัวแดง เป็นสีแดง เป็นไม้แก่ นี่พอดี ที่โคนต้นมันสั้นอยู่แล้วครับ มันจะยาวที่ปลาย มันจะยาวที่ปลาย ลำขนาดนี้พอดีเลยครับ พอดีเลย ลำโน่นแก่ <laughs> มันแก่มากมันทำยาก <laughs> ขนาดนี้พอดี พอดี แต่ กาบ ติดยังไม่เอาครับ <laughs> นี่ลำพอดีครับ ลำพอดี สวยงามมากครับ <laughs> สวยมาก แต่ติดกาบยังไม่เอา เอาแต่ แก่พอดีนะครับ ให้สังเกตง่ายๆ มันไม่มีกาบ <laughs> ถ้าเป็นกาบแบบนี้ รออีกนิดหน่อยครับ มันก็เอาไปทำได้อยู่ครับ แต่ว่ามันเหี่ยว <laughs> มันเหี่ยวมันไม่ดี ลำแก่ ขนาดนี้ ทำตอกข้าวดีมากครับ <laughs> ทำตอกกล่องข้าวทำกล่องข้าวขาย ก็ดีเหมือนกัน <laughs> แล้วแต่ถนัดทำได้ทุกอย่างครับ ไม้พุง ทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง ทำกระติกข้าวก็ได้ สานหวดก็ได้ ยาวประมาณ 20 ประมาณ 30 <laughs> ทำได้ครับทำได้